ฟังคิดถามเขียนเรียนต้องรู้ จะไปสู่หนทางสว่างไสว จะคิดเป็นทำเป็นหากตั้งใจ การงานใสจะรู้ทันด้วยปัญญากราบเรียนพระอาจารย์ที่เคารพทุกรูปเจริญพรคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีน้องๆสามเณรทุกรูปกับผมพระชนะประสันนจิตโต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนดวนใหญ่วิทยาตำบลดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ก็ผมจะได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่องอัจฉริยภาพศาสตร์พระราชากับวิทยาศาสตร์คำว่าอัจฉริยภาพโดยความหมายคือความเป็นผู้มีปัญญาสามารถเกินระดับปกติทั่วไป พระมหาบุรุษของเราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อตรัสรู้แล้วก็เป็นอริยชนคนผู้ประเสริฐเพราะสิ้นกิเลสด้วยอริยสัจสี่นั่นเองทั่วโลกเรียกว่าอริยะหรือพระพุทธเจ้าทำให้คำสอนแพร่หลายและเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ปฏิบัติตามด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรงศึกษาอะไร ทรงศึกษาอย่างจริงจังเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงด้วยศาสตร์พระราชาคือพระองค์ทรงนำความรู้มาสู่การพัฒนา ในหลากหลายด้านอันเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตที่พระองค์ทรงพระราชทานให้ เพื่อความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยหนึ่งในองค์ความรู้มากมายเหล่านั้นคือพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่ได้ศึกษาที่ได้นำมาสู่การ ศึกษา และการต่อยอดพัฒนาที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานด้านเทคโนโลยี นวัตกรรมควบคู่หลายด้านพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทำให้พระสงฆ์นิกรได้อยู่กินดีบนพื้นฐานของความพอเพียง แล้วเราควรนำความรู้เหล่านั้นมาพัฒนาชีวิตและเพื่อส่วนตนและส่วนรวมเราทั้งหลายควรน้อมนำมาเป็นแบบอย่าง ยกตัวอย่างเช่น จากปัญหาความทุกข์ร้อน ของประชาชน ที่เกิดจากขาดน้ำที่ ที่ประสบภาวะความแห้งแล้ง พระองค์ทรงพระราชทานโครงการพระราชดำริฝนหลวง เพื่อบรรเทาภาวะความแห้งแล้งให้แก่ประชาชนชาวไทยเพื่อให้มีน้ำฝนใช้อย่างพอเพียงตลอดปี การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ เพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จนเป็นที่ประจักษ์แก่ปวงชนของพระองค์ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบ ถวายการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ให้พระองค์ทรงเป็นพระบิดา แห่งเทคโนโลยีของไทย และกำหนดให้วันที่ สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เป็นวัน เทคโนโลยีของไทย เราทั้งหลายควรน้อมนำศาสตร์ของพระองค์นำมาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าสืบไป ศาสตร์พระราชานำพาราชมาสุข ขจัดทุกข์ดำเนินสุขทุกสมัย องค์ความรู้เป็นยวงกูอยู่สืบไป พระราชทานให้ปวงชาวไทยได้ดำรง บนพื้นฐานความพอเพียงหล่อเลี้ยงชีพจุดประทีปเทคโนโลยีมีเหตุผล สุขประยุกต์วิทย์ประดิษฐ์ศาสตร์ป่าสร้างคนพัฒนากลนวัตกรรมไกลไทยยั่งยืนขอเจริญธรรม
สาธุ ได้เวลาสี่นาที ห้าสิบสี่วินาทีก็ถือว่า